ตอนนี้ค่ะถึงเวลาแล้วกับภารกิจซุปตาประจำสัปดาห์ค่ะ วันนี้ขอยกตำแหน่งให้หนุ่มคนนี้เลย หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจประชาชนรวมถึงขวัญใจของแพรด้วย แต่ว่าวันนี้เขาจะไปทำอะไรบ้างตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ถึงเวลาของภารกิจซุปตาประจำสัปดาห์กันแล้วละค่ะ สัปดาห์นี้ตกเป็นคิวของซุปตาสุดฮอตขวัญใจติ่งน้อยติ่งใหญ่สำหรับหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ มาดูกันดีกว่าว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาไปทำภารกิจอะไรที่ไหนกับใครมาบ้าง ไม่รอช้าไปชมกันเลยค่ะ ภารกิจแรกของหนุ่มณเดชน์นั่นก็คือการฟิตซ้อมทั้งร้องทั้งเต้น เพื่อเตรียมตัวจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าท่วงท่าลีลาของหนุ่มณเดชน์เนี่ยจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ โอ้ยทั้งร้องทั้งเต้นลีลาเป๊ะเวอร์ขนาดนี้เชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้ยังไงก็ต้องสนุกแน่นอนเลยละค่ะภารกิจต่อมาของหนุ่มณเดชน์ก็คือการไปออกกำลังเปียกๆแนว extreme ที่เขาชื่นชอบ นั่นก็คือการเล่น wakeboard งานนี้หนุ่มณเดชน์ก็ไม่ลืมที่จะอัพคลิปมาอวด FC ที่รักไม่รอช้าไปชมกันเลยค่ะ
What does the fox say? What the fox say? What the fox say?
พออัพคลิปเสร็จหนุ่มณเดชน์ก็ขึ้นแคปชั่นว่าคนรักน้ำชอบอยู่กับน้ำสดชื่นมากๆนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามาลองกันนะ มาเล่นชวนขนาดนี้เดี๋ยวบรรดา FC ที่รักก็แห่กันไปเล่นเต็มสระหรอกค่ะ และภารกิจต่อมาของหนุ่มณเดชน์ก็คือการไปร่วมงานปาร์ตี้สุดเลิศครบรอบ 12 ปี Seven in Thailand งานนี้หนุ่มณเดชน์ก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นคว้ารางวัลนักแสดงที่เป็นที่สุดแห่งปี ทั้งเรื่องของการแสดงการเรียน การอุทิศตนเพื่อสังคมรวมถึงการกุศล ติดต่อกันเป็นปีที่ 4 แล้วละค่ะ แถมเขายังขึ้นแคปชั่นขอบคุณอีกว่า ขอขอบคุณรางวัลและขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงและขอขอบคุณเสียงโหวตจากแฟนคลับทุกคนครับ และรางวัลนี้เป็นของทุกคนเช่นกันนะครับ เรียกว่าเหมาะสมและคู่ควรจริงๆยังไงก็ต้องขอปรบมือให้กับหนุ่มณเดชน์สำหรับรางวัลนี้ด้วยกันละกันนะคะปิดท้ายกันด้วยภารกิจไฮไลท์ประจำสัปดาห์ของหนุ่มณเดชน์นั่นก็คือการพาคู่จิ้นอย่างสาวยายาอุรัสยาไปถ่ายแบบสุดสวีทหวานเวอร์ที่เกาะสมุยเรียกได้ว่างานเนี้ยน้ำทะเลที่ว่าเค็มยังเป็นอันต้องหยุดทำงานเลยละค่ะเท่านั้นยังไม่พอการถ่ายแบบในครั้งนี้ทั้งสองยังถือโอกาสเหมาะพาครอบครัวของทั้งคู่ไปพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย วันนี้เราก็เลยประมวลภาพความประทับใจของทริปนี้มาฝากไปชมกันเลยค่ะ
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ให้ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
เรียกได้ว่าทริปนี้แฟนคลับ NY คงจิ้นและฟินไปตามๆกัน ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของซุปตาคนนี้ด้วยกันแล้วกันนะคะ และนี่ก็คือภารกิจซุปตาประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาไปตามติดซุปตาในดวงใจของคุณคนไหนห้ามพลาดเลยละค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยาก
คุณผู้ชมค่ะฟินกันไหมคะณเดชน์เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลย และขอแสดงความยินดีด้วยจริง ๆนะคะสำหรับนักแสดงที่เป็นที่สุดแห่งปี เรียกได้ว่ารางวัลนี้เนี่ยเหมาะกับเขามากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยมากความสามารถมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการแสดง หรือว่ารวมทั้งจิตใจของเขาที่ว่ามีจิตใจที่เป็นแบบกุศลชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เรียกได้ว่าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมแฟนคลับของเขาเนี่ยถึงเยอะขนาดนี้นะคะ